สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม อยู่ที่วัด อรุณใช่ไหมเมื่อกี้ผม
ครับผม
เข้าไปตรงเจดีย์ตรงนั้น
แล้วเราเข้าไปตรงเจดีย์กันแล้วนะครับ
ต่อไปผมจะไปดูยักษ์ นู่นอยู่นู่น
เดี๋ยวเราจะไปดูยักษ์กันนะครับ
นู่นอยู่นู่น
เดินไปเลยครับ
ยักษ์อยู่นู่น
คือวันนี้จะมีงานกฐินหลวงนะครับผม เราก็เลยต้องรีบกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่เดินข้างบนได้เลยนะครับ เดินตัดเข้าไปข้างนี้เลยลูกเดินตัดเข้าไปเลยครับ ตัดเข้ามาทางนี้เลยครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จัดเตรียมสถานที่นะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีกฐินหลวงนะครับผมของ พระเจ้าอยู่หัวนะครับผมจะเสด็จมาที่นี่นะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยว น้องพีจะมาดูยักษ์ก่อนนะครับ เดินไปตรงนู้นแล้วครับ เจอยักษ์แล้วเดี๋ยวพี่เดินไปตรงนู้นเลยครับลูก เดินไปเลยครับ โอ้อันนี้ยักษ์อะไรครับพี่ เดี๋ยวเรายืนตรงนี้ก่อนนะ
มีที่ร่มให้ด้วย
อันนี้คือพญายักษ์วัดแจ้งอันนี้ชื่อว่าอะไรครับ
โพสต์จากการ
อ๋อนี่ทศกัณฐ์เดี๋ยวพี่ไปยืนตรงนู้นไหมเดี๋ยวป๋าถ่ายให้ ยืนตรงนู้นนะครับ
ใหญ่มาก
ตอนนี้น้องพีก็ยืนอยู่ที่ รูปปั้นของทศกัณฐ์นะครับ พี่อีกองค์หนึ่งพี่
สหัสเดชะ
อ๋อด้านนี้เป็นสหัสเดชานะครับ เดี๋ยวพี่ไปยืนตรงนี้นะครับเดี๋ยวป๋าถ่ายให้นะ อันนี้คือสหัสเดชานะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ
ข้างหลังมีหน้าด้วย
ฮะมีข้างหลังเหรอ
ตัวใหญ่ ไม่ใช่แค่นี้นะ
อ๋อ ไหนดูสิ
หลังมีหน้า
อ๋อครับผม เดี๋ยวเราเดินทางนี้ก่อนนะ เราเดินเข้าไปตรงนี้ก่อนครับลูก เราเดินเข้ามาด้านในกันนะครับ เดินไปเลยครับลูก
ประตูเป็นรูปเทวดา
อ๋อครับ
ไม่ได้สังเกต
ที่ประตูก็มีรูปเทวดานะครับผม ผ่านเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราเดินอ้อมมาทางนี้ครับ
อันนี้
รวดเร็วนะครับลูกเดินไปนะครับ
เนี่ยเสาตรงนี้เป็นเสามังกร
โอ้อันนี้เป็นเสามังกรนะครับ
ข้างใน โอ้มีพระเยอะแยะไปหมดเลย
ไหนดูสิ
ข้างๆ
โอ้นี่ครับพระเยอะมากเลยนะครับ
ข้างๆมีอีก
ทางด้านข้างเลยนะครับ เราเดินเข้าไปข้างในก่อนครับลูก โอ้อันนี้เขากำลังจะทำ เตรียมสถานที่นะครับผม น้องพีเดินไปตามนี้เลยครับลูกเดินไปทางนี้เลยครับ ไปตามเขาเนี่ย อันนี้เราจะถ่าย ให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ
ข้างๆก็จะมีตุ๊กตาจีนหมดเลย
ก็จะเป็นตุ๊กตาอาบเฉานะครับ
น่าเป็นตุ๊กตา
เนี่ยลายล้อมทั้งหมดเลยนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้เรากำลังเดินเข้ามาที่อุโบสถนะครับผม นี่คือสถานที่ที่เราจะ ที่พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่นะครับ อ๋ออันนี้เป็นพระด้านไหนนะครับ เดี๋ยวพี่ถอดรองเท้าหรือพี่เดินเข้าไปไหว้ข้างในนะครับลูก สวยงามมากเลยครับเดี๋ยวพี่เดินเข้าไปไหว้เลยครับลูกเดินเข้าไปไหว้ข้างในเลยครับ ครับผม ขอเขาไหว้พระหน่อยได้ไหมครับ ครับผม ครับผมพี่เดี๋ยวไหว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวไหว้ตรงที่หลวงพ่อยืนอยู่ก็ได้ครับลูกไหว้ตรงนั้นเลยครับผม ไหว้เลยครับ น้องพีก็ไหว้พระนะครับ
มีกิจกรรมฝาผนังด้วย
พีมาทางนี้ครับผมใส่รองเท้าได้แล้วครับลูกไปเราจะออกไปข้างนอกกันนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป ยักษ์ข้างหน้ากันนะครับ ครับ อันนี้คือทางเดินขึ้นมาจริงๆนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะมาที่วัดแห่งนี้นะครับผมจะมาที่วัดอรุณนะครับ นี่คือสถานที่จัดงานจริงเรากำลังเดินอยู่ที่ พรมตรงนี้นะครับผม นี่คือทางเดินจริงเลยนะครับ นี่คือวัดอรุณ ราชวรารามนะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินออกไปข้างนอกนะครับ พี่จะเดินดูพระอยู่เหรอ
ก็องค์เดียวกันหมดเลย
ใช่ก็เป็นองค์เดียวกันหมดครับงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปอยู่ตรงท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ทศกัณฐ์ตรงนู้นเนาะ
ไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณท้าวสาสดี
โอ้ท้าวสัตเดชะ <laughs> ป่าพูดผิด
ลืมได้ไง นับถือแต่พระนับถือแต่เวสสุท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียวเลยเหรอ
อ่ะไปครับพี่เดี๋ยวเราออกทางนี้ก็แล้วกันครับลูก ออกทางนี้ก็แล้วกันครับ ตอนนี้เรากำลังเดินออกที่ประตูนะครับ คือบรรยากาศ รอบๆภายในบริเวณทั้งหมดนะครับ นี่เราออกมาที่ประตูแล้วนะครับ น้องพีครับ เดี๋ยวน้องพีอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้เราเก็บบรรยากาศ รอบๆหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว น้องพีจะ ออกไปอีกที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปที่ไหนนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าของ ทศกัณฐ์แล้วก็ ท้าวสัสเดชะนะครับ น้องพีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตามช่องน้องพีได้นะครับ สวัสดีครับ